สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ พบกันอีกครั้งอีกเช่นเคยครับกับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ พระเหรียญนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุข อีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งครั้งนะครับ คลิปที่แล้วเป็นคลิปในตัวนะครับ เป็นพระ เป็นเหรียญในตัวนะครับ คลิปที่แล้วที่ทำไปนะครับ หูในตัวอันนี้จะเป็นหูห่วงเชื่อมนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุขนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดสามนะครับ นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบพระเหรียญนะครับ ทุกท่านทุกคน แบ่งปันให้ชมกันนะครับ ผมคิดว่าพี่ๆเพื่อนๆคงจะมีอยู่นะครับ คนที่มีก็มีนะครับ ลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นรูปไข่นะครับ หูห่วงเชื่อมนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ช่องสองสะเผือบนนี้ เอามาให้ชมอีกสองเหรียญนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ดูธรรมชาติผิวของพระโลหะเป็นหลักนะครับ พี่พี่ๆเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ผิวโลหะนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมียันอยู่นะครับ จะมียันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ จะมีรอยจานนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้หูห่วงเชื่อมนะครับ ลักษณะห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติ การเชื่อมโบราณนะครับ เพราะพระอายุเยอะนะครับ อันนี้ก็ตรงตามประวัติวัดนะครับ หูห่วงเชื่อมนะครับ ที่มีบันทึกในวัดนะครับ ส่วนใครจะชอบแบบไหนนะครับ <coughs> ขอโทษครับ ชอบแบบในตัว หูในตัว อย่างอย่างเซียนใหญ่ที่เขาเล่นเช่าหาบูชากันนะครับ ถ้ามีอย่างที่เขาต้องการนะครับ ถ้ามีอย่างที่เขาต้องการ เขาก็จะเช่านะครับ ชอบปุ๊บเขาเช่าเลยนะครับ ตามที่เขาลงคลิปนะครับ ลองไปให้เขาดูนะครับ ใครมีหูในตัว ไปให้เซียนใหญ่ดูนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ หูห่วงเชื่อมนะครับ พระอันนี้ดูโลหะเป็นหลักนะครับ เนื้อพระเป็นหลักนะครับ ผิวพระนะครับ อันนี้ตัวยันนะครับ อินทสโลภิกขุนะครับ นี่นะครับ ไล่ให้ดูนะครับ ทีละตัวนะครับ ความคมนะครับ ส่องให้ดูเลยนะครับ อันนี้มีรอยมีรอยแผลอยู่ตรงขอบนิดนึงเนาะ นะครับ อินทสโลภิกขุนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุขนะครับ นี่นะครับ ตัวยันเห็นไหมเนี่ยครับ การแกะผ้าแกะเกินจะมีร่องรอยให้เห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะ เนื้อของพระตัวอักขระ เลขยันนะครับ การเชื่อมต่อเลขยันการแกะเลขยันนะครับ การแกะพาดแกะเกินดูลักษณะใบหูท่านนะครับนี่นี่ ดวงตาท่านนะครับ ตาขวาจะใหญ่นะครับตาซ้ายจะ ตาโทษที ตาซ้ายจะใหญ่นะครับตาขวาจะเล็กนะครับตาขวาพระนะครับ ตาขวาพระจะเรียวนะครับเป็นเนี่ยอันนี้ดูเราเลยครับเนี่ย พิจารณานะครับพิจารณานี่ครับอันนี้ก็ สภาพเก็บแล้วครับนะครับดูโลหะนะครับ ไปแล้วครับไม่เห็นปลายแฉกปกติมันจะเป็น โทษทีครับสั่น ปากตะขาบนะครับเนี่ย นี่นะครับจะเป็นปากตะขาบตรงนี้นะ เป็นตะขาบคู่นะครับเป็นสี่แฉกอันนี้ก็จะม้วนเข้า อันนี้ดูก็รัดประคตนะครับรัดประคตจะแน่นนะครับ ดูลักษณะการแกะรัดประคตนะครับ การวางมือชายจีวรนะครับเส้นหัวเข่านี่นะครับ นี่ครับเส้นโค้งคมนะครับตะตุ่มนะครับ นี่นะครับอาสนะ ที่เป็น เป็นชั้นนะครับเวลา ญาติโยมจะนั่งข้างล่างตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็น เป็นชั้นชั้นไม้นะครับเป็นศาลาไม้อ่ะพูดง่ายๆเป็นหน้าไม้นะครับเป็นหน้ากระดานนะครับเป็นไม้กระดานจะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับหลวงพ่อก็จะนั่งบน พื้นไม้ข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่มันอาสนะนะครับนี่ความคมแกะลายจะนูนขึ้นมาเลยครับเนี่ยเป็นมิติเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆดูดีๆนะครับใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นนะครับนี่นี่นี่ จะเป็นสันเป็นนูนขึ้นมาเป็นมิติอีกนะครับ สวยงามจริงๆนะครับเป็นธรรมชาติจริงนะครับนี่นี่นี่เนื้อพระนี่ครับจะมีเหลี่ยม แล้วองค์นี้เหรียญนี้จะมีกระไหลนะครับกระไหลติดตามนี่ครับติดตามซอกจางๆบางๆนะครับ ตามตัวเลขตามองค์พระ อันนี้ตาขวาเนาะ ตาขวาท่าน ตาซ้ายจะใหญ่นะครับตาขวาจะเล็กเรียวนะครับ แต่ลักษณะเหมือนในรูปถ่ายที่ผมบอกนะครับ จะเป็นลักษณะในเหมือนในรูปถ่ายที่ท่านนั่งสมาธินะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ แล้วก็จะมียัน นะครับ นี่นี่การจานนะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับนี่นี่การลง รอยจานท่านนะครับนี่นี่ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับจะมีรอยจานนะครับให้เห็นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับบางองค์ก็มีบางเหรียญก็มีนะครับ บางเหรียญก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับผิวพระพระเก็บนะครับพระหิ้งนะครับนี่พระหิ้ง พระเก็บนะครับ นี่นะครับจะมีรอยจานนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับผิวโลหะ ทองแดงก็จะเป็น บางเหรียญก็จะเป็นกระด้ำกระด่างนะครับ นะครับเป็นกระด้ำกระด่างนะพูดง่ายๆเอาเป็น มีคราบสนิมคราบอะไรแล้วครับ ครับความเก่านะครับของเหรียญของโลหะที่มันไปถูกอากาศถูกอะไรนะครับ นี่นะครับแทบจะไม่เห็น แต่ก็จะเป็นเนื้อเดียวแล้วครับคือความสึกนะพูดง่ายๆพระพระสึกนะครับพระ เหรียญเหรียญหมดความคมลึบนะครับนี่นี่แต่ก็จะเห็นร่องรอยอยู่นะครับ นี่นะครับการลง ความคมชัดยังมีอยู่นะครับ อืม นี่นะครับใบหูไม่เหมือนกันนะหูหูขวาใหญ่หูซ้ายเล็กนะครับการแกะลักษณะจะแกะให้เหมือนรูปภาพที่ท่านนั่งสมาธินั่นแหละครับ นี่นะครับยัน ชนนะครับ ดูเอก ดูเอกลักษณ์การแกะยันนะครับความคมนะครับ ส่วนข้างก็จะเป็นข้างเลื่อยนะครับ เลื่อยนะครับ คำว่าเลื่อยต้องเข้าใจนะครับเลื่อยฉลุนะครับ เห็นไหมครับรอยเลื่อย ระดับผิวเลื่อยจะต่ำจะสูงนะครับเพราะเป็นพระเลื่อยเลื่อยขอบนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับจะเลื่อย เป็นพระเลื่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตรงแผลเชื่อมนะครับรอยเชื่อม นี่นะครับจะเลื่อยมาเลื่อยมาก็จะต่ำจะสูงเลื่อยกินลึกกินบางนะครับนี่นี่เลื่อยเลื่อยกินบางกินลึก ตอนแรกก็เลื่อยมาเรียบๆนะครับนี่นี่ แล้วก็รอยเลื่อยเป็นยึกยึกยึกมานะครับ นี่นะครับ เลื่อยมาเลื่อยมานะครับเลื่อยมาเลื่อยมา ก็จะเป็นแบบบางทีก็กินกินลึกบางบางที่ก็กิน กิน แบบมันจะไม่แบบไม่กลมไม่กลมเลยนะครับไม่เหมือนการปั๊มนะ มันจะมีรอย รอยที่แบบ รอยฟันเลื่อยจะกินลึกเข้าไปในเนื้อเหรียญนะครับพูดง่ายๆเป็นบากเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับนี่นี่นี่ นี่เวลามันกินนะครับ ไอ้ขอบเหรียญจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับรอยที่กำหนดขอบเหรียญมาจะอยู่ตรงนี้ไอ้รอยฟันเลื่อยมันกินเข้าไปนะครับบางทีช่างมัน คือเลื่อยมือนะครับงาน handmade เนาะ นี่นะครับจะเป็นรอยบากเข้าไป แล้วก็จะขึ้นมาให้เหมือน จะให้มันได้รูปนะครับพูดง่ายๆจะให้ได้รูปเป็นเหรียญรูปไข่นั่นแหละแต่ว่า ไปตกบางทีเลื่อยไปเลื่อยไปบางทีก็ การเลื่อยก็จะ กินเข้าไปลึกมากนะครับบางบางทีก็หนักมือหนัก มาถึงตรงนี้ก็มือหนักนะครับ ไม่ใช่ตำหนินะครับเป็นมือหนักนะครับมีทุกทุกเกิดขึ้นได้ตรงไหนก็ได้ของขอบเหรียญนะครับ บางที่ก็มือหนักนี่นี่นี่เห็นไหม มือหนักสั่นนะครับแต่เหรียญนี้สวยมากนะครับสวยจริงๆผมเคยเห็นของพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนหลายๆคลิปนะครับที่ทำมีเหรียญเก่าๆเหรียญอย่างนี้ ขออนุญาตเอ่ยชื่นชมด้วยนะครับเฉพาะ สี่มีนานะครับลองไปดูคลิปของสี่มีนาดู นะครับ เขาทำไอ้ คือความความเก่าของโลหะของพระเหรียญได้ดีมากจริงๆนะครับ พวกที่เป็นความรู้นะครับคือเราอยากได้พระแท้พระดีนะครับเราต้องไปศึกษาหลายๆ หลายๆท่านนะครับ ฟังไว้หลายๆหูนะครับ นี่นะครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ หูห่วงเชื่อมเหมือนกันที่เสือบนมีในมือนะครับ สวยจริงๆนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ คือผมชอบหลวงปู่ไข่โดย โดยส่วนตัวนี้ชอบมากนะครับ เป็น ได้ยิ่งศึกษาประวัติท่านนะครับ ได้ ได้สัมผัสเหรียญท่านนะครับ หลายๆเหรียญ อย่างกรอบโบราณผมก็ทำไปนะครับ ผ่านมือผมสองเหรียญเนาะสมัยกรอบโบราณน่ะ จะมีกรอบแบบโบราณผักขดลวดนะครับ อันนั้นก็ มีคนโทรมาขอเช่าบูชาไปแล้วนะครับต้องสองเหรียญนะครับ ผมผ่านมือ แล้วก็มีเหรียญหูในตัวที่มีตอกโค้ดตอกอะไรหลวงปู่ไข่นี่จะผ่านมือผมเยอะมากเลยนะครับ ผ่านเป็น นะครับ ไม่ได้โกหกเลยครับเป็นสิบเหรียญนะครับ เป็นสิบสิบเหรียญแบบนี้นะครับ หูหุงเชื่อมแบบนี้แต่หูในตัวนี้ผ่านประมาณประมาณ สองเหรียญนะครับ กับคลิปที่แล้วเป็นเหรียญที่สองที่ผมผ่านมือผมนะครับ แต่มันจะไปถูกใจ ใครบางกลุ่มบางท่านนะครับ เฉพาะที่เขาชื่นชอบ อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เขาชื่นชอบอีกแบบหนึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่การเลื่อยนะครับนี่เนี่ยเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย จะเป็นรอยเลื่อยที่แบบกินลึกนะครับ กินเข้าไปในเนื้อนะครับ น้ำหนักมือไม่เท่ากันนะครับ คนเลื่อยจะมีน้ำหนักมือไม่ได้แต่มันจะตรงกันเห็นไหม มันตำแหน่งเดียวกันนะครับ ใกล้ๆกันนะแต่มัน มันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ว่านี่เห็นไหมเป็นรอยบากเข้าไปเนาะ แต่จริงๆสภาพเหรียญสวยมากเลยนะครับ เหรียญแบบไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เหรียญเก็บนะครับ นี่ครับด้านหลัง นี่นะครับ ลงไม่ต้องลงกล้องนะครับเนี่ย กล้องโทรศัพท์เลยนะครับนี่ ดูเส้นนะครับนี่ยันนะครับ ตัวยัน อันนี้ยันเป็นยัน ยันดอกบัวนะครับ นี่ยันพระเจ้าห้าพระองค์นี่รอยจาน เห็นไหมครับ นี่เป็นใบโพเนี่ยครับ ผมเรียกยันดอกบัวแล้วกัน นะครับ นี่นี่กับยันพระเจ้าห้าพระองค์นั่นแหละครับ ก็จะมีนะครับ มี บางเหรียญก็มีนะครับ บางเหรียญก็ไม่มี บางเหรียญก็มีรอยจานนะครับ นี่ นี่ครับ รอยเชื่อมโบราณ นี่นะครับ เชื่อมหูห่วงกับ หูเชื่อมจะ ไซส์เดียวกันนะครับ เป็นเนื้อเนื้อเดียวกันกับเหรียญนะครับ เพราะทองแดงมันต้องทันกันยุคนั้นนะครับ นี่นะครับ รอยเลื่อยนะครับ เป็นข้างเลื่อยนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับ นี่เหรียญที่สองแล้วนะครับตัวตีนะครับ นี่นะครับ น้ำยาประสานนะครับ นี่นะครับ แล้วดูยันนะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าเหมือนกันเลยนะครับ ดวงตา ใบหูจะเหมือนกันนะครับ แต่เหรียญนี้จะมีนี่เห็นไหมครับ ชายจีวรจะเห็นชัดเลยนะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะครับทองแดงนี่ครับ นี่มีรอยยัน รอยจานตัวทีครับ จานบนสังกติด้วยนะครับ รอยจานบนสังกติชัดเจนนะครับ ใบหน้าหลวงปู่เหมือนในรูปที่นั่งสมาธินะครับ เห็นไหมครับ เห็นลำคอไหมครับ เส้นเอ็นนะครับ นี่นะครับ ลักษณะจะให้แกะให้เหมือนเหมือนในรูปเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหูลักษณะตาคิ้วจมูกปาก เวลาท่านนั่งสมาธิหลับตานะครับ ดูพื้นโลหะผิวโลหะเป็นหลักนะครับ นี่นะครับ รัดประคต การ วางนิ้วมือนะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับ ทุกทุกเหรียญนะครับ จะพยายามให้ชัดที่สุดนะครับ นี่นะครับ แกะพลาดแกะเกิน แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่มีรอยจานนะเหรียญองค์นี้มีรอยจานเหรียญนี้มีรอยจาน ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งสังคตินะครับ ทั้งด้านข้างเห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ สวยนะครับนี่นี่เห็นไหมการแกะผ้าแกะเกินเหมือนกันนะครับตำหนิจะอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ถ้าจะถามเรื่องตำหนินะครับ นะครับ แต่ให้ดูเนื้อเหรียญเป็นธรรมชาตินะครับ พิจารณาเอาเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชอบแบบไหนชอบแนวไหนเก็บเลยนะครับ หลวงปู่ไข่ไม่ว่ากันนะครับ นะครับ ชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็ชอบอีกแบบหนึ่ง มันเพราะว่าคนต่างคนต่างอยากได้อยากมีพระดีนะครับ พระดีในมือเนาะ พระแท้พระดี นะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุขกรุงเทพมหานคร เป็นพระดีพระดังนะครับ เป็นสุดยอดเบญจภาคีเหรียญนะครับ ทุกคน ต่างเสาะแสวงหานะครับ จะเป็นแบบไหน เจอแบบไหนลักษณะเนื้อเป็นแบบไหนนี่นะครับ วัตถุโลหะนะครับ นี่นี่มันจะมา แบบ นี่นะครับ การเลื่อยนะครับ เห็นไหมครับ การเลื่อย แต่มาบากเหมือนกัน แสดงว่าต้องมีอะไร บังคับไว้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ การเลื่อยเนื้อ แต่ห่วงนี่เป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมสองเหรียญ นี่นะครับพี่ ดูเลยนะครับ ดูการน้ำยาประสานนะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมประสาน น้ำยาประสานเงินนะครับ สารตะกั่วประสานทองเหลืองก็ว่าไปนะครับ ตามนั้นตามแล้วแต่ช่างนะครับ จะมีน้ำยาประสานเวลาเชื่อมให้ทองแดงเข้าติดกันนะครับ แต่ไซส์ห่วงนะครับ เหมือนกันพอกันเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ ในยุคนั้นสวยจริงสองเหรียญนี้นะครับ สวยสวยจริงนะครับ แบบองค์นี้ได้ความเก่าแบบที่แบบไม่ได้เก็บคลาสสิกนะครับ เก่าคลาสสิกเหรียญนี้แบบ ทองแดงเถื่อนแบบเดิมๆแต่ว่า มีคราบคราบ คราบแบบพระหิ้งพระเก็บไม่ดีนะแต่มันมีคราบความเก่าความอะไรมาจับนะครับ นี่นี่ด้านหลังนะครับ แต่ด้านหลังจะเหมือนกันนะครับ มีรอย พื้นเหรียญจะมีเส้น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 วิ่งนะครับ วิ่งแบบ ไปทางเฉียงไปทางซ้ายทางขวานะครับ มีเหมือนกันนะครับนี่นี่นี่ พื้นเหรียญก็จะมีเสี้ยนวิ่งเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ก็เป็นนะครับ นะครับถ้าคิดว่าเป็นพระเหรียญแบบพระ ก็แล้วแต่มุมมองจริงๆนะมันต้องพิจารณาดีๆนะครับการที่แบบ เราจะเชื่อ คำพูดคนหรือว่าเชื่อเชื่อพระพระที่มีในมือเชื่อเนื้อพระนะครับเนื้อเหรียญ นะครับเนื้อเชื่อวัตถุเนี่ยที่เราถืออยู่เนี่ยความน่าจะเป็นนะครับ จริงๆนะผมไม่อยากจะพูดเยอะนะครับแต่ก็คือว่าที่เอามาให้ชมให้ฟังกันนะชอบแบบไหนสะสมเลยครับหลวงปู่ไข่นะครับ ดูให้มันดีๆนะครับดูให้ดีๆพิจารณาดีๆนะครับ ใช้ใช้ตาดูนะครับดูเนื้อพระดูพิจารณาตามความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าพระ หลักมูลค่าสูงแล้วนะครับ หลวงปู่ไข่นี้เริ่มคนที่เขาดูเป็นเขาเรียกเขาเก็บเลยนะครับเขาไม่สงสัยนะครับ เก็บเลยนะครับดูมิตินี่ครับดูมิตินี่ครับการแกะนี่ครับดูดูดูมิติก็รู้นะครับ มิติเหรียญของช่างการแกะฝีมือแกะช่างนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ อย่าเพิ่งไปตีว่าเป็นเหรียญไอ้ทำเหรียญแบบเหรียญตอดพิมพ์นะครับ อย่าอย่าไปคิดนะครับตีตีให้ดูเนื้อพระให้กระจ่างก่อนนะครับ ดูเนื้อพระให้กระจ่างดูลักษณะการแกะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญนี่พิจารณาดีๆเลยนะครับพระเหรียญ นะครับ อย่าบอกโอ้ยอย่าบอกว่าโอ้ยมีเยอะแถวท่าพระจันทร์อะไรนี่ มันแล้วแต่คำพูดนะไอ้คนที่มาเม้นมาพูดนะครับผม อยากให้ คือบางทีคนมาพูดนี่ก็ไม่มีตัวตนนะครับบางทีไอ้ใช้ user แบบ คืออยากให้มีเออที่มันน่าเชื่อถือเนี่ย แต่ อย่าไปตกใจนะครับผมไม่เคยตกใจแต่ว่าเพียงแต่ว่าพูดให้ฟังนะครับว่า มีพระเหรียญพระอะไรนะครับเราต้อง ดูพิจารณาดีๆนะศึกษาดีๆด้วยแล้วกันนะครับศึกษาเยอะๆเรียนรู้เยอะๆนะครับ นะครับเราจะพลาดโอกาสพลาดพระดีนะครับ เนี่ยอย่าไปเชื่อเขาเยอะนะเชื่อพระเหรียญนะครับเชื่อของที่มีในมือด้วยแล้วก็ศึกษาด้วยความรู้ นะครับเออ อันไหนที่มันไม่แท้ก็คือไม่แท้นะเข้าใจนะครับอันอันไหนที่ อันไหนที่ทำปลอมจริงๆเนี่ยเสือบนก็ไม่ได้บอกว่าต้องให้เป็นพระแท้นะครับ แต่อันไหนที่มันแท้นะครับอย่าไปบอกเป็นพระปลอมสิครับ อันไหนที่มันแท้แล้วก็มันเป็นแท้อยู่ในมือชาวบ้านนะอย่าไปบอกนะครับ ถ้าแท้ในมือชาวบ้านก็บอกโอ้พี่พระพี่แท้นั่นเนี่ยดีนะครับเก็บเลยครับแขวนเลยครับ เก็บห้อยเลยครับบูชาเลยครับพี่ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเลยครับ แต่พอถ้าไปเล่นพาณิชย์เยอะนะครับ พาณิชย์เยอะก็ เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ พาณิชย์ก็คือต้องการปล่อยให้เขาเช่าบูชาบางทีต้องการเงินมา ดำรงชีวิต อันนี้ผมก็พอเข้าใจนะครับ หรือบางคนก็รู้ๆอยู่พระพาณิชย์ก็เล่นเป็นอาชีพนะครับ คือ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเป็นเงินนั่นแหละครับนะครับ จริงนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่สาขาอาชีพแล้วแต่ ความถนัดภัยของใครของมันเนาะไม่ว่ากันนะครับ นี่คือหูห่วงเชื่อมนะครับของสำหรับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับบพิตรพิมุขนะครับ หลวงปู่ไข่อินทสโลภิกขุนะครับ สุดยอดพระเหรียญอีกหนึ่งเป็นหนึ่งตำนานนะครับ ที่ท่านที่ชื่นคนที่เสาะแสวงหาหูในตัวก็เสาะแสวงหานะครับ คนที่ชอบหูห่วงเชื่อมก็ สะสมไปนะครับ ชอบแบบไหนแนวไหนนะครับ นะครับ เพราะว่า สวยสวยทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่า พูดถึงนะครับ ราคาเดี๋ยวนี้ ถ้าคนเขาเขาเขาเช่าเป็นนะครับเช่าเป็น ขอให้ชอบนะครับ ขอให้ตาถึงดูเป็นนะครับ เท่าไหร่เขาก็สู้นะครับ แต่มันไม่แพงหรอกครับ ถ้ามีถ้าเก็บจริงเป็นจริง ๆ หลัก หลักหมื่นหลักแสนไม่อาจเป็นสิบล้านเหมือนเขาแล้วครับสิบล้านนี่หมูหนักเลยนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ช่องส่องพระเสือบนนะครับ กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะครับ กดไลค์ให้คนละไลค์นะครับ คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ดันให้หน่อยคอมเมนต์นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยความรู้กันนะครับ ราคาหลายล้านบางท่านนะครับเขาเห็นทำคลิปนี่โหเป็นเขาบอกว่าถ้ามีกรอบโบราณเนี่ยบางทียี่สิบสามสิบล้านนะครับ มันพุ่งจริง ๆ นะครับ ไปไกลก็บอก นะครับจะเป็นกรอบ โอ้นะครับ พิจารณาเอาแล้วครับ เหรียญนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ สวยจริง ๆนะครับ ถ้าไม่เก็บตอนนี้นะต่อไปจะไม่เห็นนะครับ จะมีคนเก็บหมดนะครับ นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้นะครับครับ ขอบพระคุณนะครับ กดไลค์กด กดไลค์กดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับ เป็นพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ สนใจนะครับ อยากจะดูเหรียญจริงองค์จริงนะครับ ถ้า ราคาพอคุยกันได้ไปกันได้ เสืออุบลยินดีแบ่งปันให้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ